12 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณยังจัดการการเงินส่วนบุคคลได้ไม่ดีนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยกลับมาสังเกตพฤติกรรมของตัวเองนะครับ ว่ามีการจัดการการเงินส่วนบุคคลที่ดีพอหรือยังนะครับ เพราะว่าพื้นฐานสำคัญของการเป็นนักลงทุนก็คือต้องจัดการมีเงินที่เหลือก่อนนะครับ แล้วก็เอาเงินนั้นน่ะไปลงทุนต่อยอดให้มันเกิด ผลประโยชน์งอกเงยขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถที่จะบริหารการเงินให้เราเหลือได้เนี่ยยังใช้จ่ายเยอะมีหนี้สินพะรุงพะรังนะครับ มันก็ยากที่เราจะสามารถเป็นนักลงทุนที่ลงทุนได้ในระยะยาวนะครับ หรือมีเงินเย็นในมือที่จะไปลงทุนได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยกลับมา back to the basic นะครับ มาลองดูซิว่า 12 สัญญาณเนี้ย คุณมีพฤติกรรมเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็กล้าพูดเลยนะครับว่าไม่มีพฤติกรรมเหล่านี้แล้วนะครับ เมื่อก่อนอาจจะเคยมีนะครับอ่ะทีนี้กลับมาดูกันว่าสำหรับคลิปนี้ผมอยากให้ซีเรียสขึ้นมานิดนึงว่า ถ้าใครที่อายุตัวนะครับเกิน 42 แล้วนะครับ แล้วยังมีพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ ผมก็คิดอยากให้คลิปนี้เป็นจุดที่ทำให้คุณได้ลองคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณอย่างจริงจังนะ เพราะว่าถ้าคุณอายุ 42 แล้วคุณยังมีพฤติกรรมอย่างนี้หรือมีสัญญาณเหล่านี้นะครับ ว่าเอ้ยคุณยังจัดการได้ไม่ดีเนี่ย เวลาในการที่จะหาเงินของคุณเนี่ยมันจะน้อยกว่าคนที่อายุน้อยกว่า 42 นะตรงประเด็นมากเลย ทีนี้แต่สำหรับถ้าเกิดใครที่อายุยังไม่ถึง 42 เป็นน้องๆลงไปเนี่ยนะครับ ก็ ดีนะครับ ยิ่งรู้ตัวไม่มีสัญญาณเหล่านี้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับอ่ะทีนี้ก่อนลงรายละเอียดก่อนที่จะไปลุยกับ 12 สัญญาณที่ผมลอง list ขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะมีคนถามว่าแล้วทำไมต้องอายุ 42 นะครับ คือ 42 เนี่ย เป็นช่วงอายุใกล้เคียงของผมในตอนนี้นะครับผมอาจจะเกินไปบ้างครับ ก็ช่างมันว่าจะเกินไปกี่ปีนะฮะก็มันเป็นช่วงที่ผมคิดว่า ไม่ว่าคุณจะเติบโตมาอย่างไรก็ตามเนี่ย คุณจะอยู่ในช่วงกลางคนแล้ว มันเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยความฝันของคุณน่ะ มันจะเป็นจริงหรือเปล่า แล้วถ้าความฝันของคุณไม่เป็นจริงแบบสิ่งที่คุณเผชิญอยู่คุณจะทำอย่างไร นะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าใครที่อยู่ในช่วงอายุเท่านี้จะมีความเข้าใจแหละว่าเฮ้ยมันอาจจะคล้ายๆวิกฤตวัยกลางคนเนาะที่เราอยู่ตรงกลางพอดีนะ ทีนี้ก็เลยอยากให้จุดเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับโอเค เราไปดูกันเลยหมวดแรกเนี่ยผมสรุปให้ก่อนประมาณ 3 ข้อแรกเนี่ยจะเป็นหมวดเกี่ยวกับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ไปดูข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกคือ หากคุณยังไม่สามารถหาเงินได้ในเวลาที่คุณหลับนะครับ คุณก็จะต้องทำงานไปจนวันที่คุณตายนะครับ อันนี้เป็นคำพูดอมตะนิรันดร์กาลของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่จริงนะครับ คือถ้าใครที่ยังไม่สามารถให้เงินมันทำงานแทนคุณได้ในตอนหลับเนี่ย คุณก็จะต้องทำงานไปจนวันที่คุณตายอ่ะ เพราะคุณจะต้องใช้เงินทุกวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าข้อแรกเนี้ยเราลองดูซิว่าเราเป็นพฤติกรรมอย่างนี้มีสัญญาณอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะถ้าใครมีก็ดูกันต่อไปนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ถ้าใครมีรายได้ที่สม่ำเสมอนะครับ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ แต่ยังไม่มีสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน ออกมาได้เองอ่ะคือไม่เกิด passive income อ่ะมีเป็นมนุษย์เงินเดือนมีรายได้สม่ำเสมอนะครับแต่ยังไม่มีแบบสินทรัพย์ที่เป็นสร้าง passive income เลยเนี่ยโดยเฉพาะหากคุณอายุ 42 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยคุณจะเป็นคนเงินเดือนเยอะเนอะอันนี้จริงๆรอบตัวผมก็ต้องบอกนะผมจะเจอคนเงินเดือน เยอะรอบตัวผมมากเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเป็นตัวเงินเนี่ยได้เองเนี่ยน้อยมากบางคนคือไม่มีเลยนะบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะอยู่ในรูปอื่นในเครื่องสะสมอย่างอื่นอันนั้นก็แล้วแต่นะถ้าเขามีความรู้ความเข้าใจเช่นบางคนบอกเฮ้ยไม่มีอ่ะเขาเงินเดือนเท่านี้เงินเดือนเยอะเลยแบบเงินเดือน6หลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า เฮ้ยไม่ได้มีรายได้จากทางอื่นไม่ได้มีสินทรัพย์อื่นที่สร้างรายได้ไม่ได้มีรายได้จากการเช่าอสังหาดอกเบี้ยเงินปันผลใดๆนะครับ หรือต่อให้คุณมีนะครับถ้าคุณอายุ42แล้วอ่ะยิ่งคุณเงินเดือนเยอะด้วยเนี่ย แต่ว่าผลตอบแทน ของเงินที่คุณเอาไปสร้าง passive income อ่ะมันน้อยกว่าเงินเดือนของคุณน่ะ โดยเฉพาะยิ่งคุณเงินเดือน6หลักนะแต่คุณมี passive income เนี่ยน้อยกว่าเงินเดือนของคุณน่ะ อันเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่จัดการการเงินส่วนบุคคลได้ไม่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับคือเข้าขั้นแย่เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่ายิ่งถ้าคุณอายุ42แล้วคุณเงินเดือนเยอะเนี่ย6หลักเนี่ยแต่คุณไม่มีแบบเฮ้ยเรื่องพวกนี้โอเคถ้าเกิดบางคนที่แบบเงินเดือนน้อยรายได้น้อยเนี่ยโอกาสเขาก็น้อยกว่าเนาะแต่ถ้ายิ่งวันนี้คุณเงินเดือนเยอะอายุตัวเยอะแปลว่ามันเป็นสัญญาณว่าคุณจัดการได้ไม่ดีเลยนะครับมันไม่ดีจริงๆอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงจะเรียกว่ามาต่อว่าก็ได้นะเพราะผมเจอคนรอบตัวเป็นอย่างนี้เยอะมากนะครับ <laughs> เยอะมากๆเลยนะฮะ อ่ะข้อต่อไปนะครับ สัญญาณต่อไปเนาะถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน และคุณยังคิดว่าเงินเดือนที่คุณเนี่ยได้อยู่ทุกวันเนี้ยคุณจะได้จนอายุ60หรือจนกว่าบริษัทก็จะให้คุณเกษียณเนี่ย คุณมีสัญญาณบริหารที่ไม่ดีนะคือถ้าผมบอกมา3ข้อเนี่ยถ้าคุณมีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมเกิน2ข้อหรือมีครบสไตร์3เลยเนี่ยผมว่าคุณ เริ่ม เอาสัญญาณเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยมาลองนั่งคิดดูแล้วคิดไปด้วยกันเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วยกันนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณเป็นเงินเดือนแล้วคุณคิดว่าคุณจะทำงานได้จนถึงวันอายุ60หรือ55หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาจะให้คุณทำอ่ะจะเกินกว่า60ก็ได้ ประเด็นก็คือ ถ้าคุณตกงานขึ้นมาสิ่งที่คุณวางไว้อ่ะในการใช้เงินหรืออะไรก็ตามที่คุณวางแผนการใช้เงินนะมันไม่ถึงเป้าหมายนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องเบสิกมากเลยที่ผมว่าคนทั่วไปรู้นะแต่โดยเฉพาะคนที่เงินเดือนเยอะๆเนี่ย จะไม่ได้เผื่อไว้นะครับ เช่น คุณอาจจะเริ่มกู้ซื้อบ้านราคาหลายสิบล้านนะเพราะเงินเดือนคุณเยอะมาก คุณอาจจะซื้อบ้านแบบหลักเป็น10ล้าน10กว่าล้านแล้วคุณก็คิดว่าเฮ้ยคุณจะทำงานได้จนถึงเกษียณอ่ะ อันเนี้ย มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังพาตัวเองเข้าไปสู่ความเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งคุณที่มีรายได้เพียงแค่ทางเดียวนะ นะครับอันนี้ก็เป็นหมวดมนุษย์เงินเดือนเนาะซึ่งผมคิดว่า อันเนี้ย ใครที่บอกว่าเฮ้ยผมยกตัวอย่างเงินเดือนที่มันเยอะก็ใช่ครับคือคนจริงๆแล้วต้องบอกว่าการเงินส่วนบุคคลเนี่ยยิ่งเงินเดือนเยอะยิ่งปัญหาเยอะนะมันตรงกันข้ามนะผมว่าใครที่เงินเดือนกลางๆเนี่ยแต่สามารถจัดการได้ดีเนี่ยจะมีเงินเหลือไปลงทุนมากกว่านะโดยที่คนที่ผมสังเกตแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันมาเปิดข้อมูลกันเนี่ยผมเห็นเป็นอย่างนั้นเยอะนะครับก็ไม่ได้สำคัญว่าคุณจะมีเงินเดือนมากหรือน้อยนะมันสำคัญว่าคุณเอาเงินที่คุณได้เนี่ยไปลงทุนหรือไปต่อยอดให้มันงอกเงยได้ด้วยตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอันนี้แปลว่าคุณมีพฤติกรรมการจัดการการเงินส่วนบุคคลที่ดีนะครับอ่ะทีนี้เราไปหมวดต่อไปนะครับก็เริ่มเป็นข้อ4แล้วหมวด2ก็จะเป็นอันนี้หมวดนี้จะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์หรือแม้กระทั่งเป็นมนุษย์เงินเดือนก็พอได้นะ คือผมอยากให้คุณคิดว่าข้อ4เนาะ หากวันนี้ นาทีนี้เลยดูคลิปนี้จบเลยนะ แล้วธุรกิจของคุณเงินเดือนของคุณ หรือเงินจากฟรีแลนซ์ของคุณเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นรายได้ของคุณเนี่ย หายไปเลย 0% no more income แล้วนะจากนาทีนี้เป็นต้นไปอ่ะ แล้วคุณคิดว่าทางออกเดียวของคุณคือต้องไปกู้เงินมาใช้จ่าย หาข้าวกินจ่ายหนี้สินหรืออะไรเนี่ยอันนี้คือคุณบริหารจัดการได้ไม่ดีนะดังนั้นขีด42เนี่ยคุณจะนึกเห็นออกเลยใช่ไหมครับว่ายิ่งคนอายุ42เนี่ยเฮ้ยเราควรจะอยู่ในช่วงที่มัน mature มากๆเนาะถ้าเป็นน้องๆเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ยยังไม่เท่าไหร่นะไอการเอามากู้เงินใช้จ่ายเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะยังเป็นช่วงปกติเพราะมันยังอยู่ในช่วงที่เราเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาแต่ถ้ายิ่งคุณอายุเงินเยอะแล้วเนี่ย มันจะยิ่งแสดงให้เห็นเลยว่าคุณบริหารเงินได้ไม่ดีนะครับข้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับข้อ5นะครับคือคุณไม่มีกระแสเงินสดที่เป็นผลตอบแทนจากสินทรัพย์เลย หรือนะครับต่อให้คุณมีอ่ะแต่คุณไม่รู้ว่า เฮ้ยมันเป็น ผลตอบแทนเนี่ย มันมาจากเงินต้นกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่คุณลงทุนไปอ่ะคือคุณอาจจะเคยลงทุนไปแล้วนะในสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เนาะแต่คุณไม่รู้ว่ามันเป็นเงินกี่เปอร์เซ็นต์คำว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสำคัญนะเพราะว่ากี่บาทเนี่ยอาจจะรู้เพราะเราใช้เนาะแต่คำว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันย้อนให้เห็นว่าเฮ้ยคุณเห็นว่า สินทรัพย์เหล่านั้นน่ะที่คุณได้ลงทุนไปอ่ะมันให้ผลตอบแทนที่ดีหรือเปล่า เหมาะกับความคาดหวังในการจัดการการเงินส่วนบุคคลที่ดีได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็อยากให้ลองไปคิดกันดูนะครับอ่ะหมวดต่อไปนะครับเป็นข้อ6แล้วก็จะเป็นหมวดเจ้าของธุรกิจเนาะ เนื่องจากว่า ผมก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยเนาะผมก็จะพูดในมุมนี้ได้นะครับไม่ได้มีแต่รายได้ทางเงินเดือนเนาะ ข้อ6ก็คือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ที่อันนี้อาจจะโดนใจอาจจะแทงใจดำหลายคนเนาะที่ยังตั้งใจทำบัญชีไม่ถูกต้องหรือเสียภาษีไม่ถูกต้องนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วคุณยังตั้งใจทำบัญชีไม่ถูกต้องอย่างจงใจอ่ะตั้งใจหลีกเลี่ยงภาษีนะตั้งใจทำให้เสียภาษีไม่ถูกต้องเนี่ย คุณไม่มีทางบริหารการเงินได้ดีหรอกครับ เพราะมันเริ่มต้นจากความไม่สุจริตนะอันนี้คือ มันตรงๆเลยนะมันควรจะต้องสุจริตนะครับในการทำธุรกิจของเราเนาะถ้าคุณเริ่มแบบไม่สุจริตเนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะทำเงินเอาเงินเนี่ยไปตั้งผลตอบแทนได้อย่างสุจริตเนาะหรือถ้าใครอยากจะเชื่ออย่างอื่นก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมยังเชื่อในความสุจริตนะโอเคข้อ7คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่คุณไม่สามารถประเมินได้ว่าผลตอบแทนของธุรกิจของคุณเนี่ยจะเติบโตได้เท่าไหร่ในระยะ 5-10 ปีข้างหน้า คือคุณมองไม่ออก ถามว่าเฮ้ยข้อนี้มันสำคัญยังไง คือผมบอกเลยว่าถ้าคุณมองธุรกิจตัวเองไม่ออกว่าอีก5ปีธุรกิจคุณจะเติบโตไปถึงจุดไหนประมาณไหนก็ได้เนาะในช่วงไหนมันจะมียอดขายเป็นเท่าไหร่อัตราการเติบโตเป็นยังไงกำไรสุทธิจะเป็นเท่าไหร่ คุณมองไม่ออกอ่ะคุณในเมื่อธุรกิจของคุณคุณยัง บริหารได้ไม่ดีอ่ะมันก็จะยากที่คุณจะเอาเงินคุณไปทำอย่างอื่นแล้วมันได้ดีอ่ะนะข้อ8ก็คือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ยอดขายคุณลดลงอย่างต่อเนื่องเนาะรายได้คุณลดลงอย่างต่อเนื่องเกินกว่า3ปีต่อเนื่องกันและคุณยังมีกลยุทธ์ที่เหมือนเดิมคุณจะมองว่าคุณในเมื่อข้อนี้ข้อ8และข้อ7เมื่อกี้นะครับคือเหมือนกันว่าในเมื่อคุณยังมองธุรกิจคุณไม่ออกอ่ะมันยากมากที่คุณจะเอาเงินของคุณน่ะไปลงทุนในธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่ของคุณแล้วคาดหวังผลตอบแทนเยอะๆ คุณนึกออกไหมคือแบบคุณอยากหา passive income คุณอยากลงทุนแล้วให้มันเกิดผลตอบแทนก็เงินคุณอยากลงทุนในหุ้นคุณอยากลงทุนในกองทุนคุณอยากลงทุนในธุรกิจนั้นธุรกิจนี้แฟรนไชส์นู้นแฟรนไชส์นี้ แต่คุณประเมินแม้แต่ธุรกิจของคุณคุณยังประเมินไม่ออกอ่ะแต่คุณไปเชื่อสิ่งที่คนอื่นเขาบอกว่าคุณจะได้ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้มันยากมากที่คุณจะบริหารผลตอบแทนในสินทรัพย์ที่คุณธุรกิจที่คุณจัดการได้เองอ่ะคุณยังคาดเดาไม่ออกว่ามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะดังนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีในการบริหาร สินทรัพย์หรือบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลที่ดีนะครับเราก็ว่าไป8ข้อแล้วนะครับ อันนี้ หมวดต่อไปนะครับเป็นหมวดสุดท้ายซึ่งผมว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์นะเป็นเรื่องที่ผมรวบรวมมาว่าเฮ้ยสัญญาณเหล่านี้ มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณบริหารได้ไม่ดีในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็มุมมองเกี่ยวกับหนี้สินนะผมอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างจากอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นนะครับผมก็พูดไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมค่อนข้างจะสุดโต่งในบางเรื่องเหมือนกัน ข้อ9นะครับสัญญาณนี้ก็คือคุณยังใช้จ่ายเงิน ในเรื่องที่ไม่จำเป็นน่ะ เป็นจำนวนเงินมากกว่าสิ่งที่จำเป็น คือง่ายๆคือคุณอาจจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นอันนี้มันเรื่องไม่จำเป็นคุณอาจจะรู้ว่าคุณอาจจะมีพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ดีแต่คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณจ่ายกับเรื่องที่ไม่จำเป็นน่ะมากกว่าสิ่งที่จำเป็นกี่บาท คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะไม่แปลกที่คุณจะไม่รู้ดังนั้นเนี่ยก็ลองกลับมาคิดดูเนาะหรือข้อ9เหมือนกันนะคุณยังใช้จ่ายเงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย มากกว่า เงินน่ะที่คุณจะไปลงทุนต่อยอดให้คุณนะครับดังนั้นถ้าคุณใช้จ่ายเงินให้กับของที่ไม่จำเป็นมากกว่าเงินที่คุณจะไปลงทุนนะคุณยังซื้อของ ผมไม่รู้ว่าคำว่าฟุ่มเฟือยหรือว่าคำว่าจำเป็นแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ผมตัดสินใจว่าถ้า เงินที่คุณเอาไปลงทุนน่ะมันมากกว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นน่ะอันนี้คือคุณก็บริหารจัดการได้ดีผมต้องบอกอย่างนี้ ข้อ10อันนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนเนาะแต่ผมต้องพูดนะ คุณยังซื้อหวยอยู่ครับ คุณยังซื้อหวย แปลว่าคุณยังบริหารจัดการการเงินได้ไม่ดีครับไม่ว่าจะเป็นเงินกี่บาทก็แล้วแต่นะผมไม่เคยซื้อหวยตั้งแต่ผมเริ่มทำงานหาเงินได้ตั้งแต่นู่นนะครับนานมากแล้ว อายุไม่ถึง20ผมก็ไม่เคยซื้อนะไม่เคยเลยนะครับมีแบบคนอื่นฝากซื้ออะไรเงี้ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมไม่เคยตั้งใจซื้อนะ เพราะอะไรเพราะผมเชื่อว่าคุณที่ซื้อหวยเนี่ยคุณไม่รู้ว่า คุณอาจจะไม่เคยเทียบนะแต่ผมมาเคยลองเทียบดูสมมติคุณจ่ายเงิน100บาทซื้อลอตเตอรี่1ใบเนาะ คุณได้เงิน ถ้าคุณถูกรางวัลที่1คุณได้6ล้านบาทอันนี้1ใบลงทุน100ได้6ล้านอัตราการถูกของคนคือ1ในล้านดังนั้นถ้าถามผมนะเงินที่ซื้อหวยไปแล้วคุ้มค่าเนี่ย ถ้าถูกหวย1ใบเนี่ย ผมต้องได้1ในล้านถูกไหมผมลง100บาทผมต้องได้100ล้านนะผมถึงจะคุ้มดังนั้นถ้าผมเสียเงิน100แล้วโอกาสที่ผมจะได้รางวัลที่1มีไม่ถึง100ล้านผมได้แค่6ล้าน12ล้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยซื้อหวย แต่มันไม่ถึง100ล้านอ่ะ มันคือการลงทุนที่แย่มากครับ ดังนั้นมันก็จะเหมารวมเลยว่าข้อนี้คุณจะซื้อหวยเนี่ยแปลว่าคุณไม่รู้จักความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น นะครับตัวอย่างสมมุติคุณซื้อลอตเตอรี่เดือนละ 2,000 บาท2งวดงวดละพัน เอาแบบกลมๆเนาะ สมมุติคุณซื้อมาแล้วเนี่ยวันนี้คุณอายุ42เนาะสมมุตินะคุณซื้อมาแล้ว20ปี ในที่คุณทำงานอ่ะสมมติคุณเรียนจบมาเหมือนคนทั่วไปเนาะ22ทำจน42เนี่ยคุณมี20ปีสมมติคุณซื้อหวยงวดละพันเนี่ยคุณรู้ป่าวว่าอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะสมมติคุณเอาเงินจำนวนเดียวกันเนี่ยตั้งแต่ วันแรกนะใน20ปีที่แล้วเนี่ย เอาไปเดือนละ 2,000 เนี่ยไปลงทุนนะแล้วไม่เอาเงินออกมาเลยอ่ะทบต้นไป เอาแค่ผลตอบแทนปีละ 7% นะ ไม่ได้สูงมากนะถ้าใครติดตาม channel ผมมา 7% ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะ คุณจะได้เงิน1ล้านบาทอ่ะจากเงินเดือนละพันเดือนละ 2,000 อ่ะ ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากให้คิดคือคุณมีมุมมองเกี่ยวกับการเงินที่ไม่ถูกต้องอ่ะคุณจะจัดการการเงินได้ส่วนบุคคลได้ไม่ดีเลยนะครับและการซื้อลอตเตอรี่หรือหวังพึ่งโชคลาภ ยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันคือการดูถูกความสามารถในการหาเงินของตัวเอง ที่ลดลงนะครับ คุณยิ่งหวังพึ่งโชคลาภมากแปลว่าคุณดูถูกตัวเองมากขึ้น คุณดูถูกความสามารถในการหาเงินของคุณมากขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมเหล่านี้นะครับยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณซื้อหวยเนาะมากกว่าซื้อกองทุนหรือซื้อหุ้นหรืออะไรก็ตามที่เอาไปเงินไปต่อยอดลงทุนในธุรกิจของคุณน่ะ ผมว่าอันนี้คุณบริหารการเงินส่วนบุคคลได้แย่ครับผมบอกเลยอ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นมุมมองเกี่ยวกับหนี้สินเนาะต่อเนาะข้อ11เนาะ ถ้าคุณคิดว่า หนี้สิน ที่ เอาไปแล้วก่อสร้างหนี้สินน่ะทำเกิดไปกู้หนี้ยืมสินมา แล้วคุณมีสิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นเขาเรียกว่าหนี้ดีอ่ะ คือหนี้ที่เอาไปก่อให้เกิดรายได้อะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณคิดแค่นี้นะแล้วคุณมองเข้าข้างตัวเองนะว่าคุณยังเอ้ยคุณไม่เป็นไรผมเอาเงินไปกู้เงินมาสร้างซื้อสินทรัพย์มาเนี่ยแล้วมันเป็นหนี้ที่ดีเพราะเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ นะครับเช่น กู้ซื้อบ้านเอาไปปล่อยเช่าอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ถือว่านี่เป็นหนี้สินที่ดีนะ นี่สิ่งนี้จะเป็นหนี้สินที่ดี หรืออะไรต่อเมื่อคุณมีแนวคิดว่าคุณต้องรู้ว่าต้นทุนทางการเงินของคุณน่ะเท่าไหร่ แล้วอัตราผลตอบแทนของคุณน่ะ มากขึ้นกว่าเท่าไหร่ นะครับ เช่นสมมุติคุณบอกว่าคุณกู้มากี่ล้านบาทก็แล้วแต่สมมติล้านละ 7,000 สมมติคุณซื้อไปกู้ไป3ล้าน ไปปล่อยเช่าได้เดือนละ 21,000 นะครับ ซึ่งพอดีกับค่าดอกเบี้ยของคุณเลยนะครับ แต่ว่า คุณเอาเครดิตของตัวเองอะไปกู้เอาชื่อของคุณไปกู้อย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงที่คุณจะมีช่วงที่คุณไม่ได้เช่า ไม่มีคนเช่า หรือคนเช่าเขาไม่จ่ายตังค์คนเช่าเขาไม่ออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกเต็มไปหมดเลยปัญหา หรือเกิดตึกนั้นเนี่ยเกิดปัญหาโน่นนี่นั่นขึ้นมา หรือว่าดอกเบี้ยขึ้นไปเนี่ย สิ่งเหล่านี้คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณบริหารได้ดีแต่จริงๆแล้ว คุณต้องมี สิ่งที่คุณกู้มาจะต้องสร้างผลตอบแทนมากกว่าต้นทุนทางการเงิน เยอะๆแบบเป็นเท่าๆอ่ะผมถึงจะถือว่าคุณมีการตอบแทนการดูแล การเงินส่วนบุคคลที่ดีนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ผมคิดว่าเราจะคิดอะไรกันผิวเผินนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินนะที่เอาไว้ก่อให้เกิดรายได้นะครับสุดท้ายนะครับสัญญาณข้อที่12ก็คือคุณ คิดว่าบ้าน โดยเฉพาะบ้านที่คุณอยู่เนี่ยนะครับและรถยนต์เป็นทรัพย์สิน เวลาที่คุณดูคลิปอย่างที่ผมมาพูดเนี่ยคุณก็จะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นสินทรัพย์ที่เดี๋ยวมันจะก่อให้โดยเฉพาะบ้านเนาะก่อให้เกิดในอนาคตราคามันจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าแนวคิดเนี้ยเป็นสัญญาณที่อันตรายนะโดยหรืออย่างคนที่ไปกู้มอเตอร์ไซค์มากู้มอเตอร์ไซค์นี่ดอกแพงมากเนาะเพื่อไปขับแก๊ปอย่างเงี้ยนะครับคือคุณอาจจะมองว่าเฮ้ย มันก็ไม่มีทางเลือกอ่ะผมก็เข้าใจนะแต่มันหมายความว่าเฮ้ยคุณยังบริหารการเงินส่วนบุคคลได้ไม่ดีจริงๆอ่ะ โดยเฉพาะการกู้ สินทรัพย์เหล่านี้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถเนี่ย มันไม่ได้สร้างกระแสบางคนไม่ได้สร้างกระแสเงินสด ให้มากกว่ามูลค่าของตัวมันเนี่ยผมว่าอันนี้คือการบริหารจัดการที่ไม่ดีนะครับ อย่างผมทีนี้กลับมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็น12สัญญาณนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็มีมุมมองที่ค่อนข้างจะสุดโต่งกับเรื่องเหล่านี้เนาะคือถ้าสมมติ อย่างรถยนต์รถยนต์แล้วกันเนาะสมมติผมอยากจะซื้อรถยนต์นะ1คันสมมติราคากี่ล้านบาทก็แล้วแต่ ผมจะมีเงินสดในธนาคาร ก่อน แบบเต็มเลยทั้งคันเลย แล้วก็ซื้อครับ โดยที่เงินสดในนั้นน่ะผมก็อาจจะเอาไปต่อยอดฝากประจำหรืออย่างง่ายสุดคือฝากประจำอ่ะมันก็จะได้ดอกมาส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่ามันอาจจะมีรายได้จากทางอื่นที่มันสามารถที่จะมาจ่ายดอกได้แต่เราต้องมีเงินสดก้อนนั้นน่ะทั้งก้อนก่อน นะครับในตอนนี้โดยเฉพาะถ้าใครที่อายุ42แล้วก็ คือพูดง่ายๆคือคุณควรจะซื้อบ้านและซื้อรถเป็นเงินสดอ่ะซึ่งผมมองว่ามันสุดโต่งมากจริงๆแต่ว่าถ้าผมมองย้อนไปอ่ะ ที่อยู่อาศัยกับรถยนต์เนี่ยผมมองว่า ถ้ามันต้องกู้ตลอดอ่ะมันก็ โดยเฉพาะบ้านสมมุติเรากู้บ้านไป1ตลอดเนาะ1หลังรถเนี่ยเราใช้ไปเสร็จ5ปี10ปีก็จะเปลี่ยนคันใหม่ก็จะกู้อีกกู้อีกกู้อีกอย่างเงี้ยพฤติกรรมเหล่านี้มันจะทำให้ยิ่งสะสมระยะยาวแล้วคุณอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะมีสินทรัพย์ ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นอสังหาเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นหุ้นเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่เกิดพฤติกรรมนี้ขึ้นครับโดยเฉพาะคนที่อายุ42แล้วแล้วยังมีพฤติกรรม เช่นนี้อยู่ สิ่งที่ผมห่วงเนี่ยผมห่วงคนที่ รายได้เยอะมากกว่านะเลยเงินเดือน6หลักเงินเดือนแบบ5หลักปลายๆใกล้แสนอายุเยอะขึ้นเนี่ยผมว่า ถ้ามี12สัญญาณเหล่านี้คุณอาจจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนความคิดทางการบริหารการเงินส่วนบุคคลให้ดียิ่งขึ้นแล้วกันนะครับ สุดท้ายผมก็ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าผมนะครับเดียเนี่ยไม่เคยมีการไปชักชวนลงทุนเปิดพอร์ตหุ้นหรือคุยแชทใดๆนะครับผมเป็นคนที่ไม่คุยกับ คนแปลกหน้าเท่าไหร่นะที่ไม่รู้จักในชีวิตจริงนะครับใครที่เอารูปผมไปใช้หรืออะไรในอนาคตเนี่ยผมก็บอกไปเลยว่าไม่มีนะครับผมไม่เคยมีการรับบริหารจัดการเงินให้คนอื่นไม่มีการชวนคนอื่นเปิดพอร์ตนะครับ channel นี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยผมมีความตั้งใจที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาประสบการณ์ความรู้ที่ผมได้รับมาทั้งจากการเรียนและชีวิตจริงนะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับแต่อยากให้เป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มปรับปรุงตัวของคุณให้มีการบริหารการเงินแล้วก็เป็นนักลงทุนที่ดีนะครับลงทุนอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกการลงทุนสำหรับใครที่ยังบริหารจัดการหนี้สินได้ไม่ดีเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะขึ้นนิดนึงเนี่ยผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนคลิปเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยก็จะพยายามกลับมาทำให้เยอะมากขึ้นขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีความสุขสนุกกับการลงทุนครับผม